กราบพระบาท ว่าที่พระสวามี เพคะ
เหมือนไม่มีอะไรจะพูด
อย่าบอกนะว่าเจ้าจะให้พระมเหสีนั่งคู่กัน
เธอ
เพคะเจ้าพี่
เราต้องการมเหสีไม่ใช่สุนัขส่งเลี้ยง
หม่อมฉันไม่ได้เอามาเพคะ
เชิญมาประทับข้างๆพระบาทเรา
เพคะ
โอ้โหแม่งเลย เริ่มกุมหัวเข่าแล้วอะ
เพคะทูลกระหม่อม
เสมอควง เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมงกุฎให้นะ
มงกุฎราณี ให้อิจฉากันทั้งนั้น เชิญเสด็จพระเพคะ
พระเพคะ
เชิญพระเสด็จพระเพคะ
เจ้าเจ้า
อ่ะ
จมูกใหญ่
เจ้าลองนั่งดู
จมูกใหญ่กว่ามงกุฎอีก
ชมการไล่ลำจากดาวตลกน้องเต๋าอโนไทย
ไป
กับอรชรเชิญยิ้ม ในชุด เสมอควง น้องเต๋าลำเสมอควงแต่อรชรลำเสมอผี เห็นลำสวยอย่างนี้นะครับอรชร ลูกศิษย์ตะพิษ
ตะพิษไหนอ่ะ
ลิเกเก่าไงลำสวย
ล่ะ
น้องเต๋าจบจากนาฏศิลป์อ่างทอง
อ่างทอง
อรชรเนี่ยเรียนจบจากกรม
กรม กรมอะไรกรมศิลป์เหรอ
กรมปศุสัตว์
ถึงว่าสิ นี่ควงแล้วเป็นไงเสมอควง โอ้โห
พระนางลอกคราบแล้ว ไป ขึ้นบัลลังก์
แล้วบ่นเหนื่อย
ให้มันนั่งได้อายจะตาย
ไม่ได้หรอกเด็ดแม่
ติดจ้ะ
เสด็จทรงทรงประทับ เอามาทับกูทำไม มาทับกูทำไม ฟาดแม่งซะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจออะไรอะทำไมดู
มันอะไรเนี่ย
ไอ้ทอลเลอ
กราบพระบาท
มึงกราบบาทไว้
ใหญ่เจ้าไม่นั่งเทียบพระที่ข้ากันนั้นหรือ
ว่าที่พระมเหสี เหมือนจะโดนพระสตินถีบเพคะ
พระส้นตีนจากที่ใดข้าไม่เห็น
ได้
ด้านพระไหน
พระขวาเพคะ
พระหัตถ์ขวาอย่างนั้นหรือ
เพคะ
พระมเหสีเจ้าพระคุณพระเจ้าข้า ถ้าจากนั้น นั่งตรงนี้แล้วโดนถีบฉันจะนั่งแทนเธอเองเข้าใจไหม
กราบพระบาท
เจริญพร
อาจจะไม่ไม่ถูกที่ไง
ประทับแล
มันนั่ง้ได้ไม่ตายเลยตายหาเลย
ว
เห็นไหม มันนั่งได้
ยังยังไม่รู้โอ้โห
เฮ้ยยังไม่ล่วงยังอยู่
อุ๊ย เดี๋ยว ตายแล้วตายแล้ว
พระเจ้าพี่เพคะ
เป็นไงพระน้องนาง
ว่าที่พระมเหสี โดนพระสตีนอีกแล้วเพคะ
อ้าวเหตุไฉนใหญ่เจ้าจึงดึงดูดส้นตีนเช่นนั้น
หรือว่า
ว่า
พระมเหสีคนนี้ คงจะล่อพระตีนอย่างแน่นอนเพคะ
ถ้าเช่นนั้น ข้าขอนั่งที่เก่าเธอข้าขอรับแทนเจ้าเอง
กราบพระบาท รักเมียมากจริงๆ ดูปากก่อน
ดูพักก่อนเลย
ประทับแล้ว หยุด อะไร
ทรงพระเห็นเหรอเพคะ
เห็นแล้ว
อ้าว
เห็น
ทรงพระเห็นแล้ว
อือหือ
ตั้งแต่พระตีนแรกทำไมไม่ทักวะ
ดูสิว่าเจ้าจะมีความน้ำอึดน้ำทนได้นานเท่าไหร่
ผีเห็นผี
<laughs>
แหมอีเวน
ทำไมอ่ะ
นี่ทำไมยืนเท้าสะเอวซะด้วย ลอยหน้าลอยตาจะก็ถีบไปเดินไปนู่น
น่ะ
นี่ที่วังฉันเนี่ยไม่มีสิงโตหินนะ
อ๋อไม่ใช่
ลงไปซะ นี่เห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย
เห็นสิ
อะ
มานั่งคุยกันหน่อยที่มา
แกเป็นใครกันฮะ
ใครมานั่งก็มาถีบใครมานั่งก็มาถีบมันยังไงกันเนั่งคุยกันหน่อยดิ
มันไม่ใช่อะไรแต่บัลลังก์แห่งนี้ต้องคำสาป
แล้วบอกผีหลอก
ผีหลอก มันต้องคำสาปไว้แต่ใครไม่ใช่ราชทายาทตัวจริงนี่นั่งไม่ได้
พวกแกถีบเขาเนี่ย โอ้โห ทำไมล่ะ
กระทุบสิ โอ้โหไอ้ที่พับไว้หักซะแล้วมั้ง
ที่นี่นะต้องคำสาปไว้แต่ใครไม่ใช่ราชทายาทตัวจริงนั่งไม่ได้
อ้าวแต่ว่าลูกหลานมากันเต็มบ้านเต็มเมือง
เอ้ไม่เห็นมีใครนั่งได้เลย
ลองดูดูข้างหนูสิ
เออไอชุดม่วงก็นั่งไม่ได้
อ๋อแล้ว
นี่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 ไม่ให้อีชุดเหลืองนั่งบ้างล่ะฮะ
อยากจะให้เขานั่งเหรอ
เอออยากให้นั่งจนรัวถีบแล้วสามรอบนะ
โอ้โห
อ้าวด่าผีที่นี่ด่าผี เดี๋ยวผัวพี่ไม่น้อยก็ไม่บอกนะ เออ นี่ว่างๆไปแถวบางพลีเด้เออ เอ้ลูกฉันดี
ลูกดีไหม
ลูกฉันดีฉันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
ลูกชื่ออะไรอ่ะ
ลูกชื่อกฤษดา
ว้าวกฤษดาดี
ไอ้หนูกฤษดา
ดีใช่ไหม
ดีมากแล้วนี่ไม่มีใครนะไอ้ไอ้นี่
อะไร
ไอ้ไอ้นี่
คนไหน
ไอ้นี่ลูกเอออ้วนอะไอ้อ้วนอะไรนะ ไอ้อะไรนะ
เขา หุ่นสมาร์ท
ชื่ออะไรนะเออ
พระเอกลุงอะไร
เออลุง ลุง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 ทิพย์ลุงอารมณ์อะไร
เออ ลุงทิพย์ลุงเทิบอะไรเล่าเขาชื่อ
เออ รู้เรื่องชื่อเรียกยากจัง
ลุงอรุโนทิพย์
เอออารมณ์ไทย
อรุโนไทย
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นั่งได้
คนนั้นนั่งได้
ไอ้ลุงนั่งได้
เดี๋ยวเรียกเขามานั่งไม่ต้องออกมาถีบเนี่ย
เฮ้ยจะออกมานั่งไม่ให้จะออกมาถีบมันตั้งอะไรอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวทำบุญไปให้ชุดใหญ่เลย
เออต้องมีของแลกเปลี่ยนบ้าง
หมูเห็ดเป็ดไก่ข้าวเหนียวสองลิตรขนุนลูกหนึ่ง
เออ
เอาเอาอะไร
ขอขอไอ้นี่สักหน่อยเดี๋ยวนี้หน้าฉันมันเป็นผีไม่ค่อยได้บำรุงสักเท่าไหร่
อ๋อ
ขออะไรนะที่มันฉีดเข้าไปแล้วตึงๆที่เขาเรียกอะไรถอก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 นะ
อย่างโบท็อก
เออโบท็อกแล้วฉันจำได้ว่าฉันฉีดมาแล้วนะข้างละห้าสิบยูได้นะ
อ๋อ เคยฉีดมาแล้ว
เคยฉีดมาแล้ว
โอ้ฉีดที่ไหน
ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
อืม ไป ที่หน้านี่แหละมันตึงๆเออ
อะไรก็ตอบที่หน้า ตกลงตามนี้นะ
อ๋อจ้า
ถ้าทุกอย่างฉันไม่บอกมาอีกเลยนะโชคดีโชคดี
จ้า เอาแค่นี้ใช่ไหมล่ะ
เออลุงลุงลุงหลบเลย
ยังงกมาอีกนะ
เฮ้ย
มันนั่งได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เจ้า
ข้าพเจ้าไม่คิดเลยว่า
แน่
เอาแล้ว
เฮ้ย
วาสนานี้จะเป็นของ
เฮ้ย ปะโถ นึกว่านั่งได้
นั่งไม่ได้
เฮ้ยแต่นั่งนานอยู่นะ
นั่งนานสิ
ทำไมนั่งนาน
เพราะอันยี่สิ
เฮ้ย
คนละอย่างกันแล้ว
บ้าการพนัน
เพราะว่าคน
นั่งไม่มีใครนั่ง